คุณอุ๋มอิ๋มครับแนะนำตัวให้เราได้รู้จักหน่อยคุณอุ๋มอิ๋มเป็นใครจะแนะนำแบบมิสแกรนด์ก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มพรณภานราแสนนะคะ Top ไฟว์ มิสแกรนด์ชัยภูมิ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเป็นคุณครูสอนรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ แล้วก็เป็น ซี อี โอ ค่ะ ช่อง YouTube ตัวติดปีกส่องบุญ
โอ้โหเรียกอะไรดีอะเรียกอาจารย์อาจารย์ทำหลายอย่างเลย
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเป็นอาจารย์อยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานาเวศค่ะ
อ๋อลูกชายผมก็จบเตรียมพัฒน์แต่เป็นที่พัฒนาการเลย
ใช่ค่ะ
อืมสุดยอดเลยเมื่อวานนี้เราได้คุยกับคุณชิดคุณชิดก็เป็นเพื่อนกับคุณอุ๋มอิ๋ม
ใช่ค่ะ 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 เป็นเหมือนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันจากการที่แบบว่า ตอนนั้นเราเสาะแสวงหาใครสักคนหนึ่งที่จะทำเพลงให้กับทางเราได้ แล้วก็ด้วยมันมีกิมมิคมีในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเราเลย
อืม
เลยเหมือนแบบทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ในการที่จะได้เข้ามาร่วมงานกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนเนี่ยส่งเพลงเข้ามาเยอะมาก ส่งแบบการทำดนตรีเข้ามาเยอะมาก แต่เรารู้สึกว่าองค์กรต่อให้ใหญ่ขนาดไหน เรารู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกคลิกกับผู้ชายคนนี้ ก็เลยได้มีการติดต่อพูดคุยกันไป ซึ่งพี่ชิดก็บอกว่าการทำเพลงชาติไหนให้รัก ทำกลางวันไม่เคยได้เลยค่ะ ต้องทำกลางคืนเท่านั้น เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ
ทำไมอ่ะมันความคิด
เหมือนแบบ ใช่ค่ะ เหมือนแบบว่ามีสิ่งบางอย่างคอยช่วยคอยบอก อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่พี่ชิดไม่มีความรู้ในด้านของดนตรีไทยเลย ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงค่ะ
น่าสนใจมากเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่เรื่องนี้เรื่องนี้มันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนมันมีเรื่องเล่านะว่าเขาเรียกเพลงผีบอกอ่ะเคยได้ยินคำนี้เพลงผี
ใช่
เออบางที เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรมันยังไงบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มามาตรงเรื่องของคุณอุ๋มอิ๋มคุณอุ๋มอิ๋มทำหลายอย่างมากเลยประกวดมิสแกรนด์ก็เป็น top ไฟว์มาแล้วนะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนแต่จริงๆอ่ะคุณอุ๋มอิ๋มจบนาฏศิลป์ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ อิมเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์มาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เรียนมาจนถึงในระดับของมหาลัยค่ะ ก็คือเรียกเป็นสิบสิบกว่าปีในรั้วของนาฏศิลป์ไทยค่ะ
อืม ก็แสดงว่าเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของการแสดง
ใช่ค่ะ สนใจก็คือเหมือนเราขวนขวายเอง แล้วก็เริ่มจากการที่มีโอกาสได้ไปออดิชั่นที่ช่องสามครั้งหนึ่ง เหมือนกับจะเป็นเรื่องชิงดาวสักอย่าง แล้วก็มีโมเดลลิ่งไปเห็น แล้วก็ได้พาไป test ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายแบบ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของตั้งแต่ม สี่ เป็นต้นมา หลังจากนั้นก็เดินทางสายนี้มาเล็กๆน้อยๆพอมีโอกาสเดี๋ยวก็ไปร่วมงานกับสมาพันธ์ศิลปินแห่งประเทศไทยในผู้ช่วยผู้กำกับการแสดงละครเวทีอย่างเงี้ยค่ะทำมาเป็นระยะระยะค่ะ
อ๋อถ่ายแบบด้วยเหรอครับ
จนมา ใช่ค่ะ
โอ้โห หลายอย่างเลยอันไหนที่ที่รู้สึกว่าตัวเองชอบที่สุดอะครับ
ใช่ค่ะ อิมชอบการเป็นนักแสดงมากที่สุดค่ะแล้วก็การที่เราสามารถถ่ายทอดได้ด้วยก็เลยเหมือนกับการเป็นครูแล้วก็การเป็นนักแสดงเหมือนสามารถทำควบคู่กันไปได้ค่ะ
อืม อืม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 ใช่ใช่ทีนี้ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของเอ่อ
แรงเรา
YouTube ที่คุณอุ๋มอิ๋มบอกว่าเป็น ซี อี โอ อยู่ด้วยถูกปะ
ใช่ค่ะก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการทำช่อง YouTube แล้วก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าอิมก็ได้มีโอกาสทำพวกสื่อการสอนต่างๆแล้วก็ไปลงช่อง YouTube ของตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีแพลตฟอร์มที่สามารถนักเรียนสามารถติดตามเราง่ายขึ้นเด็กๆเขาก็มีแรงบันดาลใจค่ะในการที่ที่เขาจะสร้างสรรค์ผลงานของเขาออกมาหรือมองเราในการที่เป็นไอดอลได้ค่ะ
อืมลองบอกเราช้าๆอีกสักทีสิครับว่า YouTube ของคุณอุ๋มอิ๋มเนี่ยชื่อช่องอะไรครับ
ตัวติดปีกส่องบุญค่ะ
เอาใหม่นะอะไรนะ
ตัวติดปีกส่องบุญค่ะ
ตัวติดปีก
ส่องบุญ
ส่องบุญส่องส่องส่องดูอย่างเงี้ยนะส่องบุญเนี่ยนะ
ใช่ส่องบุญเพราะว่าด้วยความที่อันนี้ก็เป็นบทใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะด้วยความที่ตัวอิมเนี่ยหลังจากที่ได้ไปออกรายการของคุณทอฟฟี่เนี่ยต้องบอกว่าในระดับหนึ่งในสมัยก่อนอิมมี
อ๋อ
sense มาระดับหนึ่งแล้วแต่พอหลังจากที่ได้มาออกรายการอีกมันเหมือนกับ sense เรามันชัดขึ้นมันก็เลยสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นได้นี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก็นำเรื่องราวค่ะมาถ่ายทอดให้เป็นวิทยาทานสำหรับคนดูเพื่อให้เขาเนี่ยตระหนักในเรื่องของกฎแห่งกรรมมากยิ่งขึ้นเพราะด้วยความที่เทคโนโลยีมันหมุนไปเร็วใช่ไหมคะมันก็จะทำให้คนเนี่ยหลงลืมเรื่องแบบนี้ไปค่ะ
อืมของคุณท็อฟฟี่นี่เขาจะพูดถึง ยู เอฟ โอ อะไรพวกนี้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะซึ่งพี่ซอฟฟี่ไปในเรื่องของพลังงานในสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เป็นรายการ
อ่า
Ghost Secret ค่ะไขความลับโลกวิญญาณที่ไปออกก็คือจะเป็น อี พี สามสิบ สามสิบเอ็ด
เหมือนคุณท็อฟฟี่เคยไปเขากะลาอะไรแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ไปหลายที่มากๆเลยค่ะแบบว่าแต่ละเคสก็จะขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอย่างตัวของอิมอิมก็เหมือนกับว่าใครที่ทักส่งเรื่องราวมาในแบบที่ว่าอิมสามารถแก้ไขได้ใช่ไหมคะอิมก็จะดูในเรื่องของบุญสัมพันธ์แล้วก็ในเรื่องของสถานที่ก็เหมือนกับว่าเราทำดีทำถูกที่มันก็จะถูกโฉลกกับเราคล้ายๆกับฮวงจุ้ยเลยค่ะ
อ่าคุณอุ๋มอิ๋มใช้อะไรอ่ะใช้เรียกว่าเซนส์เหรอ
เขาเรียกว่าอัคนียเนตรค่ะอัคนียเนตรคือดวงตาที่สามในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่เราจะสามารถมองเห็นใช่ค่ะเราจะสามารถอดีตของเขาได้ว่าเขาทำกรรมอะไรมาบ้างเขาถึงมาได้รับผลกรรมในชาตินี้
ในชาตินี้อืม
ใช่ค่ะแล้วเราก็ได้มีโอกาสพาเขาไปขอขมากรรมกับคนที่เขามีบุพกรรมร่วมกันก็เลยเป็นช่อง YouTube ตัวติดปีกส่องบุญขึ้นมาใช่ค่ะ
อืมตอนนี้มีผู้ติดตามเยอะเลยเนาะท่าทางเนาะ
ใช่ค่ะก็ตามมาหลายทางค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายธรรมะที่ตามมาแล้วก็ในเรื่องของสายนางงามที่ตามมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอุ๋มอิ๋มมี มีซอสที่อยากคุยด้วยเยอะไปหมดเลยแต่นี่อยากคุยเรื่องนี้เมื่อวานนี้ได้ยินคุณชิดนอกจากเพลงที่คุณชิดทำเนี่ยเห็นบอกว่าคุณอุ๋มอิ๋มทำซีรีส์มินิซีรีส์ด้วย
ใช่ค่ะก็ทำมินิซีรีส์ค่ะเพลงชาติไหนให้รักนะคะก็เล่นเป็นฝาแฝดค่ะสองคนเล่นเป็นยุพากับประภาค่ะซึ่งก็สร้าง
คุณอุ๋มอิ๋มเล่นคนเดียวเลยถูกไหมแต่เล่นเป็นสองตัว
เล่นเป็นสองคนเลย
สุดยอดเก่งมากอ่ะอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นมาทำมินิซีรีส์เรื่องนี้ครับ
สิ่งแรกเลยค่ะก็คือเรามองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเราหลังจากที่เราได้มีโอกาสไปแก้ไขในบุพกรรมในอดีตของเรามาแล้วเราก็ทำให้เรารับสภาพได้ว่าถ้าเหตุการณ์ต่อจากนี้ฉันจะต้องเจออะไรให้รู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันเคยทำไว้ในอดีตแล้วสิ่งที่ทำได้มากที่สุดมากกว่าการสร้างวิหารร้อยครั้งนั่นก็คือการอภัยทานเพียงครั้งเดียวนี่ก็คือเป็นสิ่งก็เลยเป็นจุดประกายให้เราอยากทำเรื่องราวของเรากับพี่สาวในอดีตชาติเนี่ยขึ้นมาเป็นมินิซีรีส์สอนคนไม่ให้รู้สึกว่ารักมากห่วงมากผูกมากแล้วก็อยากยึดความรักนั้นไว้อยู่แค่ตัวเราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าความรักมันมีหลายรูปแบบมากและที่สำคัญคนรักมองอยู่รอบๆตัวเราและที่สำคัญเราต้องรักตัวเองมากที่สุดก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้มาว่าหนึ่งดวงจิตมันไม่ได้จบเพียงแค่เราหมดลมหายใจไปแล้วมันก็ยังมีเรื่องของเวรกรรมต่อมาก็เลยทำเป็นมินิซีรีส์สอนคนขึ้นมา
โอ้ เริ่มออกอากาศหรือยังครับ
ออกไปแล้วค่ะใช่ค่ะสามารถต้อง
อ๋อ
YouTube ได้เลยค่ะ
ยู YouTube ช่องนี้ไหม YouTube ช่องที่คุณอุ๋มอิ๋มพูดถึงไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ่ามีทั้งหมดกี่ตอนครับ
อ่ามีหนึ่งตอนค่ะแล้วก็จะมี อี พี ต่อกัน
อืมต้องไปตามดูแล้วต้องไปตามดูแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งอิมก็เพลงนี้เป็นเพลงที่อิมร้องเองค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันมีกิมมิคสำคัญคือเราเนี่ยได้รวบรวมศาสตราวุธที่เราไม่ได้เห็นมานานมากอย่างเช่นสำนักดาบเรือนเรศที่เข้ามาช่วยเราเราทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปแบบเล่นละครในความพีเรียดย้อนยุคสนุกมากยิ่งขึ้นแปลว่าแบบครบรสเลยในหนึ่งเรื่องใช่
โอ้โหทุนเยอะมากนะใช้ตังค์เยอะเหมือนกันแล้วย้อนย้อนกลับไปไกลขนาดไหนครับอยุธยาหรือรัตนโกสินทร์
น่าจะประมาณพยาค่ะ
ไปถึงอยุธยาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าดูซะแล้วสิแต่ฟังดูเหมือนผมพูดอย่างนี้ถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะเหมือนมันขัดแย้งกับบุพเพสันนิวาสเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะใน part ของละครเขาก็จะเป็นการย้อนอดีตกลับไปแต่ของตัวอิมเองจะเป็นการที่คนที่อยู่ในปัจจุบันแต่สามารถมองเห็นเรื่องราวในอดีต
จริงมันต้องพูดว่ามันเป็นความรักคนละมุมอ่ะบุพเพสันนิวาสเหมือนเขาผูกความรักไว้ตลอดอ่ะไม่ว่าอยู่ไหนภพชาติไหนฉันจะต้องเจอเธอแต่ในมุมความรักของกูอุ๋มอิ๋มเรื่องเนี้ยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องผูกกันแบบนั้นก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะมันก็เป็นวิญญาณฝาแฝดพี่สาวของอิมเองเนี่ยค่ะที่การพูดถึงในเรื่องของแม่นางตะเคียนต้นหนึ่งที่หน้าตาเหมือนอิมทุกอย่างแล้วก็ไม่ใช่แค่อิมเจอคนใกล้ๆตัวเขาก็เจอก็เลยรู้สึกว่าเขายังวนเวียนอยู่ก็เลยอยากนำเรื่องราวเขามาถ่ายทอดสอนคนอีกทีหนึ่งในเรื่องของมุมมองความรักใช่ค่ะ
อืม อืมเรื่องนี้เล่นเองแล้วกำกับเองด้วยไหมครับหรือมีใครมาช่วยกำกับ
วัดราชวัฒน์ค่ะเป็นผู้กำกับมือดีของช่องเจ็ดมาช่วยในการกำกับ
อืม อืมเก่งมากเลยมีโครงการจะทำต่อเนื่องไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะมีโครงการจะทำต่อเนื่องก็คือเพลงแต่ปางไหนนั่นเองค่ะ
อ่าเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เพลง
ใช่ ใช่ค่ะเพลงนี้พี่เป็นคนแต่งเองแล้วก็เรียบเรียงดนตรีเองด้วยค่ะ
ฟัง อ๋อโอ้โหคือคุณอุ๋มอิ๋มชอบแสดงชอบร้องเพลงคงเป็นคนที่อยู่ในแวดวงนี้เลยอ่ะอยู่ในแวดวงการบันเทิงจริงๆอ่ะสุดยอดมากเลยแล้วก็ทำควบคู่ไปกับอาชีพประจำก็คือเป็นอาจารย์สอนนาฏศิลป์ได้ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
โอ้โหมีอะไรที่ตัวเองยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำไหมเนี่ย
ก็อิ่มอยากทำให้มันปังสักอย่างมากกว่าค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนเราทำจับฉ่ายไปหมดเลยจับแต่คือมันเป็นสิ่งที่เป็นความฝันเราเลยรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปแต่ถ้าสมมติว่ามันสำเร็จดังขึ้นมามันก็เป็นกำไรชีวิต
อ่าแต่จริงๆอ่ะอะไรก็ตามทีอ่ะถ้ามันเป็นความสุขที่ได้ทำอ่ะมันก็แค่ได้ทำก็พอแล้วถูกป่ะเพราะมันเป็นความสุขแล้วมันโอเคละใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเราได้ลองอะไรใหม่ๆไปด้วยการแสดงเหมือนกับเราได้เปลี่ยน character เป็นตัวละครต่างๆทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจมุมมองของตัวละครอื่นหรือคนที่เราจะต้องเจอในชีวิตประจำวันว่าอ๋อคนที่คิดแบบนี้เพราะเขามีทัศนคติแบบนี้นะมันก็ทำให้เราเข้าใจคนง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โอ้ใช่ใช่ถามนิดหนึ่งเป็นอาจารย์ด้วยถามในมุมอาจารย์นะจริงๆเรื่องที่อยากคุยพอถึงตรงเนี้ยโอ้เยอะไปหมดเลยในมุมมองของความเป็นอาจารย์ตอนเนี้ยเจอเด็กๆเนี่ยคุณอุ๋มอิ๋มว่าเด็กในยุคปัจจุบันนี้กับยุคของคุณอุ๋มอิ๋มต่างกันมากไหม
ต่างกันค่อนข้างมากค่ะ อย่างยุคก่อนเราจะอยู่ในกรอบที่ผู้ใหญ่ตีให้ตลอด แล้วก็เราก็จะเดินตามทาง ซึ่งมันจะผิดมันจะถูก เราก็คือแบบเดินตามที่ผู้ใหญ่ตีไว้ให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการเรียนจะเน้นครูเป็นจุดศูนย์กลาง
ครับ
แต่ในปัจจุบันนี้เราเน้นนักเรียนเป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะคิดนอกกรอบ
อืม
แต่ครูจะทำหน้าที่เป็นโค้ชเป็น coaching ที่คอยบอกนักเรียนแบบว่าให้ไอเดีย สิ่งที่เหลือคือเขาไปรังสรรค์สร้างสรรค์เอง
อืม
แล้วเขาก็จะมาบอกเราว่าเขาอยากเป็นอะไร เขาอยากทำอะไร ครูมีหน้าที่ที่จะต่อเติมความฝันนั้นให้เขาใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดอาจารย์อุ๋มอิ๋มสุดยอดมากจริงๆหาอาจารย์ที่จะเข้าใจเด็กๆไม่ง่ายเท่าไหร่นะในยุคปัจจุบันเป็นอาจารย์ที่สุดยอดมาก
ค่ะ ความคิดของเราก็ถือยังใหม่กับองค์กรของครูอยู่มาก อย่างเช่นเวลาสอนเราก็จะรู้ว่าเขาชอบอะไร บางคนที่เราสอนเดินแบบสอนอะไร เขาอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วเด็กมันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเราเนี่ยมองในมุมของความฝันของเด็กว่าเขาจะสามารถเอาไปต่อยอดความฝันของเขาได้จริงๆ เมื่อเวลาที่เขาขึ้นอยู่บนเวทีที่เขาจะต้องโชว์ต่อหน้าคน
ใช่ใช่ใช่หรืออย่างน้อยก็ส่งเสริมบุคลิกภาพ
ใช่ค่ะ
อืมใช่สุดยอดมากคุณอุ๋มอิ๋มเวลามันน้อยอ่ะเวลาจะหมดแล้วคุณอุ๋มอิ๋มถ้าต้องให้ชวนเพื่อนมาคุยในช่วงเวลาตรงนี้คุณอุ๋มอิ๋มจะชวนใครครับ
ชวนพี่ต่อเรือนเรศค่ะ ก็ถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักของอิม แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของเป็นเล่นเป็นพระนเรศวรแสงสีเสียงมาแล้ว เป็นพระเจ้าตากสินแสงสีเสียงมาแล้ว ก็คือถือว่าเป็นคนที่อนุรักษ์ความเป็นไทย แล้วก็ดาบโบราณมากๆ เป็นวัยรุ่นที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของไทยอยู่เลยค่ะ
ว้าวอยากเจออยากคุยซะแล้วสิทางสถานีครับรบกวนโทรหาคุณต่อซึ่งเป็นนักดาบด้วยใช่ไหมเป็นนักแสดงเป็นนักดาบ
ใช่ค่ะ
อ๋อเล่นแสงสีเสียงเป็นสมเด็จพระนเรศมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
โหหน้าตาน่าจะเข้ม
มากใช่ค่ะหล่อมากต้องบอกว่าแอบจะสะดุ้งกันเลยถ้าได้เห็นหน้าคนคนนี้ค่ะ
อ่ารบกวนทางสถานีติดต่อคุณคุณต่อสักหน่อยนะครับเราจะได้คุยกับคุณต่อแล้วพรุ่งนี้เราจะได้คุยกันคุณอุ๋มอิ๋มคุณเก่งมากเลยนะคุณทำอะไรเยอะไปหมดเลยอะแล้วแบบสุดยอดมากๆแล้วมุมมองต่อสังคมต่อเด็กๆนี่ก็สุดยอดมากๆเลยอะอืม
ใช่ค่ะอยากพร้อมแต่ก็จะได้แบบเด็กก็จะพร้อมไปกับเราด้วยจะได้ไปด้วยกันได้
อือหือเอาแล้วคุณต่อมาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณต่อ
สวัสดีครับ
โอ้โหคุณอุ๋มอิ๋มบอกว่าคุณต่อหล่อมากเข้มมาก
โอ้โห <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่
เอาล่ะคุณต่อเป็นเพื่อนกับคุณอุ๋มอิ๋มมานานหรือยังครับ
<laughs> รู้จักกับน้องอุ๋มอิ่มมาได้ประมาณสองปีแล้วมั้งครับ
โอ้ก็โอเคนะท่าทางจะน่ารักทั้งคู่เอาเป็นว่าวันนี้เราแค่ทักทายกันนิดนึงเนาะแต่พรุ่งนี้จะเป็นวันของคุณต่อเนาะเราจะมาคุยกันในช่วงชวนเพื่อนมาคุยวันพรุ่งนี้
ได้ครับพี่
แปดโมงสิบนาทีโดยประมาณนะ
อ๋อ ครับผม
ได้ครับยินดีที่จะได้คุยในวันพรุ่งนี้นะครับมีอะไรจะบอกอุ๋มอิ๋มไหม
บอกอะไรดี <laughs> แหมเซอร์ไพรส์เลยนะแหมอยู่ดีๆก็ให้มาออกรายการ
<laughs> โอเคเอาละเพราะคุณเป็นเพื่อนอุ๋มอิ๋มพรุ่งนี้เราเจอกันครับขอบคุณครับคุณต่อครับ
ได้ครับพี่ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณอุ๋มอิ๋มครับ
สวัสดีครับพี่
เวลาหมดจริงๆเลยปกติผมจะให้แขกถามผมด้วยแต่เวลาไม่เหลือแล้วงั้นให้คุณอุ๋มอิ๋มทิ้งท้ายวันนี้อยากจะบอกอะไรหรืออยากจะฝากผลงานอะไรกับพวกเรามีเวลาสักสามสิบวิเชิญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอยากฝากช่อง YouTube นะคะตัวติดปีกส่องบุญนะคะให้คนเข้าไปชมมากๆแล้วก็จะสอนในเรื่องของวิทยาทานต่างๆการดำเนินชีวิตหรือเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะอยากให้เข้าไปดูกันมากๆบางสิ่งเรามองไม่เห็นแต่ก็ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีจริงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะฝากช่องทาง TikTok ด้วยนะคะก็คือพิมพ์ว่าคุณครูอุ๋มอิ๋มนะคะก็ขึ้นเลยนะคะก็จะสามารถชมนะคะในเรื่องราวสั้นๆหรือการตอบคำถามต่างๆในเรื่องของหลักธรรมะต่างๆให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ในทางที่ถูกต้องแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
อ้าวสุดยอดมากๆคุณอุ๋มอิ๋มวันนี้ผมดีใจมากที่ได้คุยกับคุณนะจริงๆมีเรื่องอยากคุยเยอะไปหมดเลยมีโอกาสเราคงได้คุยกันอีกนะครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ให้เวลากับเราครับขอบพระคุณครับคุณอุ๋มอิ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ